สวัสดีครับ คลิปนี้ MR.BABATH ได้มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องน่าฟัง มาให้ท่านได้รับฟังกันครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามไปพร้อมกันเลยครับ เรื่อง ตำนาน เมืองลับแล ผีบังบด เมืองลี้ลับที่ถูกซ่อนเร้น เรื่องลี้ลับเล่าขานของตำนานพื้นบ้านชาวล้านนานั้น มีมาตั้งแต่ช้านาน เมื่อในอดีต เรื่องราวเก่าแก่ที่เล่ากันสืบทอดต่อกันมา อำเภอลับแล หรือเมืองลับแล เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัด อุตรดิตถ์ เป็นชุมชนโบราณ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย คราวหนึ่ง พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เคยเสด็จมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และที่มาของความเป็นมาของคำว่าลับแลนั้น ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ การแต่งกายของชาวลับแล ในสมัยรัชกาลที่ห้า จากตำนานหลักฐานจึงทำให้ทราบว่ากลุ่มชนส่วนใหญ่ ที่มาอยู่ในบริเวณ เมืองลับแล ในปัจจุบันนั้น ได้อพยพมาจากอาณาจักรเชียงแสนโบราณ ว่าเดิมชาวเมืองแพร่ เมืองน่าน หนีข้าศึก และความเดือดร้อน ได้มาซุ่มซ่อน ตั้งชุมชนกันอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากเป็นบริเวณพื้นที่ป่ารก ทำให้หลบซ่อนหลบตัวกัน ได้ง่าย และภูมิประเทศเป็น เมืองอยู่ในหุบเขามีที่เนินเขาสลับกับที่ต่ำ คนต่างเมืองถ้าไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศ จะหลงทางได้ง่าย อำเภอลับแลนอกจากจะมี โบราณสถานที่น่าสนใจมากมายแล้วยัง เป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมพื้นเมืองของชาวล้านนา เช่น ผ้าตีนจก ไม้กวาด และยังเป็นแหล่งเพาะปลูก ลางสาด และทุเรียนหลงหลีลับแล ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่เดิมเคยเป็นเมืองใหญ่ที่เป็นชุมชนของพวกชาว ละว้า และขอม มีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านาน เพราะเคยได้มีการขุดพบกลองมโหระทึก และมีดพระของโบราณได้ในบริเวณดังกล่าว เมื่ออาณาจักรขอมล่มสลายลง คนไทยก็ถือได้ เข้ามาครอบครอง ในสมัยรัชกาลที่สี่เมืองลับแลนั้นเป็นอำเภอเล็กๆ การเดินทางไปมาไม่ค่อยสะดวก เส้นทางการเดินทางนั้น มีทางคดเคี้ยวไปมา ทำให้คนที่ไม่ชำนาญทาง พลัดหลง ได้ง่าย จนได้ชื่อว่าเมืองลับแล ซึ่งแปลว่า มองไม่เห็น มีเรื่องเล่ากันว่า คนที่มีบุญเท่านั้นจึงจะได้เข้าไปถึง เมืองลับแล ตำนานนี้เล่ากันสืบมาว่า ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่ง น่าจะเป็น คนเมืองทุ่งยั้ง เดินเข้าไปในป่า ได้เห็นหญิงสาวสวยสะบึมทึม และแต่งตัวกันสวยงามหลายคนเดินออกมา ครั้นมาถึงชายป่า นางเหล่านั้นก็เอาใบไม้ที่ถือมาไปซ่อนไว้ในที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปในเมือง ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงแอบเก็บหยิบใบไม้มาเก็บไว้ใบหนึ่ง พอตกบ่ายหญิงสาวเหล่านั้นก็ได้กลับมา ต่างก็หาใบไม้ที่ตนได้ซ่อนไว้ ครั้นพอได้แล้วก็ได้ถือใบไม้นั้น และเดินหายกัน ลับไป เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งหาใบไม้ไม่พบ เพราะชายหนุ่มแอบหยิบมา นางวิตกเดือดร้อนมาก ชายหนุ่มจึงปรากฏตัวให้เห็น และคืนใบไม้ให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยน คือ ขอติดตามนางไปด้วย เพราะปรารถนาจะได้เห็นเมืองลับแล หญิงสาวได้นึกอยู่สักพัก ก็ยินยอม นางจึงพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมืองซึ่งชายหนุ่มสังเกตเห็นว่า ทั้งเมืองเมืองนี้มีแต่ผู้หญิง นางอธิบายว่าคนในหมู่บ้าน ล้วนมี ศีลและธรรม ถือวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิด ก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป ผู้ชายส่วนมาก มักไม่รักษาวาจาสัตย์จึงต้องออกจากหมู่บ้านไปกันจนหมด และแล้วนาง ก็พาชายหนุ่มไปพบมารดาของนาง ชายหนุ่มเกิดความรักใคร่ในตัวนางจึงขออาศัยอยู่ด้วย มารดาของหญิงสาวก็ยินยอม แต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะต้องอยู่ในศีลธรรม ไม่พูดเท็จ ชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแลจนมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้พ่อเลี้ยงบุตรอยู่ บุตรน้อยเกิดร้องไห้หาแม่ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นพ่อจึงปลอบว่า แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แต่พอมารดาของภรรยาได้ยินเขาก็โกรธมากที่บุตรเขยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับมาก็บอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มเสียใจมาก ที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์ นางบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหาร และของใช้ที่จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่า และได้ชี้ทางให้ แล้วนางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไรก็จำต้องเดินทางกลับบ้านตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้น เขาได้มีความรู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และหนทางก็ไกลมาก จึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ ทิ้งเสียจนเกือบหมด ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้านเดิม บรรดาญาติมิตรต่างก็ซักถามว่าหายไปอยู่ที่ไหนมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียด รวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้แต่เขาทิ้งไปจนเกือบหมด เหลืออยู่เพียงแท่งเดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมา ปรากฏว่าขมิ้นนั้นกลับกลายเป็นทองคำทั้งแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจ และเกิดความเสียดาย จึงพยายามย้อนไปเพื่อหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ ปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และเมื่อขุดดู ก็พบแต่แท่งขมิ้นธรรมดา ที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่งที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแล แต่ก็หลงทางวกวนไปมาจนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม เมืองลับแลเดิมนั้นสันนิษฐานว่า เป็นชุมชนในสมัยสุโขทัยก่อนจะล้างลง ในช่วงหลัง ดังการพบหลักฐานปฐมภูมิ คือศิลาจารึกซึ่งขุดได้ที่หน้าวิหารวัดเจดีย์คีรีวิหาร มหาอมาตย์ตรี พระยานครพระราม ส่งเข้าหอสมุดวชินยาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ประเสริฐ ณ นคร ให้ความเห็นว่าเนื้อหาจารึกน่าจะกล่าวตั้งแต่ครั้งเมื่อพระยาลิไทยได้ขึ้นเสวยราชย์ ประกอบกับเนื้อหาในศิลาจารึก การสถาปนาพระบรมธาตุโดย พระยาลิไทย สอดคล้องกับลักษณะของฐานพระเจดีย์วัดเจดีย์คีรีวิหาร ที่มีเค้าโครงของฐานเขียงสามชั้นแบบสุโขทัย ศิลาจารึกดังกล่าว จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าที่ตั้งเมืองลับแลในปัจจุบันนั้น ถือเป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ก่อนจะถูกทิ้งร้าง และมีการอพยพ เทครัวชาวเชียงแสน มาตั้งรกตั้งราก เพิ่มเติมในช่วงหลังกันนั้นเองครับ และสุดท้ายนี้ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดคนละหนึ่งติดตาม ให้กับช่อง MR.BABATH กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังกัน